ออกเด้
มื้อนี้แอม
โอ้เขาเอาใส่เป็น
มีเมนูเด็ดครับ
ปริมาณ
เอ้ยเพิ่นนะเพิ่นเสิร์ฟกันครับ <laughs> มื้อนี้ต้มเป็ดเนาะต้มเป็ดปลาไหลครับนี่ครับ สังเกต เซฟอุบลครับสังเกตผ้าหมักพริกครับพี่น้องบ่ได้เอาขวนออกเด้ <laughs> เพิ่นสิไปคั่วได้บัดนี้ครับพอลี่นี่อันนี้มาสังเกตครับนี่ครับมื้อนี้ฮะ ปื๊ดครับบักใหญ่พี่น้อง
เปิดมาเพื่อเดี๋ยวนี้ฮะ
เอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่ นี่ครับ
มืดอยู่ เข้าไปเฮ็ดกับแกม
<laughs> นี่ครับ
ยอดเนื้อคือหมายอดปลาคือเอียน
เออ จักสิเป็นกับแก้มกับข้าวพอลี่บอก
เตรียมน้ำไว้เด้อ
ครับพอลี่คั่วก่อนคั่วมันสิหอมวะ
แล้วหัวมันจะหอม
เออ คั่วเครื่องคั่วข่าคั่วบักพริกคั่วหัวตะไคร้ครับ
เวทนี่พอดีเลย
สูตรใดเนาะวันนี้ครับมีห้วยเกลือจังหน่อยว่าซั่นคั่ว
อืม โอ้ทั้งหลายหน่วยไป
เออแม่นวะกลิ่นหอมหุ้ยขึ้นเลย เข้าเป่าอีกแล้วครับมื้อนี้ ครับ เรียบร้อยครับพอลีว่าหอมหุ้ยครับ <laughs> ฝั่งนี้ครับจักแอลกอฮอล์จักเกลือให้มันกินครับ <laughs> นี่ครับทีเด็ดเฮาครับเอ้ยน้ำลงหน่อยนึงเหรอ โอ้บนหน่อยแล้วครับ เอาเลยอ่ะนี่ฮะ
อืม
นี่ครับ
พอแล้ว
ครับ
กาว่าถ้วยหนึ่งเลยเนาะ
เออเอาพอดีสดเลยนี่ครับน้ำบ่ไหลครับบัดนี้ โอ้ยขั่วไอ้ขั่วเครื่องหอมๆนะครับเติมน้ำลงเลยครับบัดนี้ นี่ครับเอ้ยจากได้ส้มครับมะขามเปียกลงไป นี่ครับ <coughs> พอลี่ว่าปลาแดกลงจะหน่อยว่าท่านนี่เพิ่มความนัวครับ ลงไปนี่จอกโอ้โหน้ำเดือดๆร้อนๆครับ โอ้ยชื่นใจ มาแล้วครับผมนี่ครับลงหม้อครับ ครับพี่น้องต้มเป็ดปลาไหลแอมครับนี่ครับโอ้ยน้ำเดือดอกๆครับนี่ครับ รอพักครับบัดนี้ครับโอ้ยครับเอาไปเปื่อยครับค้างดนๆพี่น้อง
บ่อย มันคือบ่ลงวะ
นี่ครับ ไก่เปื่อยเลยเนาะเอ
อืมเดี๋ยวให้มันเปื่อยก็ยังออกไป
้ยครับ เอาไปเปื่อยพอดอรี่บอก
เมียเว้าเขาบ่ฟังหั่นนะ
นี่ครับสุกแล้วครับนี่ครับนี่ครับภาษาบ้านแอมครับว่ายอดป่าคือเอี้ยนครับ เนื้อป่าที่แซ่บที่สุดกับเนื้อปลาไหลนี่แหละครับ เอ็ดนะอยู่ในกินบุยไผ่พิษไผ่ถึกเด้อครับสูตรได้แอมกินอย่างซี่ครับผม นี่ครับมาแล้วครับพีเด็ดเฮาครับพอดอรี่บอกพักแพรวครับเอ้ย อุ้ย
อืมมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
ลงไปก็หอมเลยพี่น้องครับมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดทะลีบอก <laughs> นี่ครับ ขาดบ่ได้ครับซัวอย่างกระยาครับผักแพรวครับซัวกบซัวเอี้ยนซัวไก่
เปื่อยแล้ว
หอมขนาดนี้เอี้ยนเปื่อยยัง
เปื่อยแล้ว
โอ้โหนะครับควันตึง
เด็กขาดอ่ะ
เหลือแต่รอเสิร์ฟแต่ว่าบัดนี้
เดี๋ยวจะโลดสุด
นี่ครับรอเสิร์ฟรอเสิร์ฟครับ นี่ครับพอรีบปรุงมาแล้วครับเอาข้าวคั่วใส่เหรอ ใส่ข้าวคั่วจะหน่อยนึงครับอู้พี่น้องมาเบิ้งบัดนี้ฮะนี่ครับมาฮอตไฟแจ้งๆแล้วครับปูดมันพุ่ขึ้นครับตัวเอี้ยน เฮ้ยดูรี่ซ้ำแขนกูปุ่นนะ นี่ครับข้าวคั่วลงไปครับ
จากน้อย
ข้าวคั่วคั่วไม่ไหมครับ ปกติก็ตัวอันตัวใหญ่อยู่แล้วครับแบบมันพุ่ขึ้นครับพี่น้องอ๋อบอกใหญ่ พริกผงมาใส่ยังไงเหรอ เฮ้ยครับนี่ครับเริ่มปรุงแล้วครับ
ยากเนาะ
<laughs> ขึ้นยากกว่านั้นครับนี่ครับพริกผงเอาห้วยลงไปโอ้ย เพิ่นยังสิมีทีเด็ดบักนาวตบอยู่นี่นี่ครับพี่น้อง นี่ครับชิมแล้วครับบ่ต้องใส่บักนาวว่าซั่นส้มมะขามเปียกครับพอแห้งแล้วครับพี่น้องนี่ อุ้ยสุดยอดครับ เอาครับผมเรียบร้อยครับพอรีตักแล้วครับนี่ครับโอ้ย ปื๊ดเต็มถาดครับจนล้นถาดพี่น้อง โอ้ยครับเอาน้ำเทน้ำเท
กินน้ำหน่อยคนบ่เนาะ
อ๋อตัวใหญ่ฮะ เขาว่ามันใส่น้ำไหลเลยดินี่
พอดีพอดีพอดี
นี่ครับผมอุ้ย มาครับผมมื้อนี้ กับแกมก้อนกับข้าวครับผมสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ